เพลงผู้แพ้ที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ ขับร้องโดย คุณนฤทธิ์อารี แต่งโดยรักพงษ์มงคล พวกเรามาลองฟังกันดูนะครับ ว่าจะลึกซึ้งขนาดไหน
รักพงษ์มงคล คนเดียวกับยุบลรัตน์ จำได้ว่าเคยได้รับรางวัลปั้นดินเป็นดาวด้วยนี่
คนเดียวกันนั่นแหละครับ นามปากกาเขา
ลูกศิษย์ครูเหรอ
ไปซื้อปากกามาเป็นรางวัลเพิ่มอีกด้ามหนึ่งไป เออแป๊ก เงินเหลือแล้วอย่าลืมมามาคืนนะ
จ้าครู
ต่อไป เป็นการประกาศรางวัลชนะเลิศรางวัลที่หนึ่ง ได้แก่เพลง วาสิถีจำแรง แต่งโดยศักดิ์พิสิทธิ์พิจิตรคุรุการ แต่ เรามีที่หนึ่งร่วม ได้แก่เพลง กลางไพรสน แต่งโดย ยุบลรัตน์
ผมเองครับครู
เก่งมากฝีมือไม่ตกเลยนะ
ขอบคุณครับครู
หานกำแหงไม่พึ่งไม่ผ่านกู ไอ้แป๊ก เขียนเองก็ไม่บอก สิ้นเปลืองปากกาไม่เข้าเรื่อง ฉันไม่ได้อนุญาตให้เด็กรับใช้ส่งงานเข้าประกวด คนอื่นเขาจะมองยังไง ที่ฉันให้รางวัลเด็กในบ้านตัวเอง
พี่แป๊ก แม่ป่วยหนัก ตอนนี้ลุงดูแลอยู่ แต่ค่าใช้จ่ายมากเหลือเกิน
พี่จะรีบส่งเงินไปให้ อดทนหน่อยนะ น้องๆสุดที่รักของพี่แป๊ก บาทเดียวบาทเดียวจ้า หนังสือพิมพ์ก็มีหนังสือเพลงก็มีนะจ๊ะ หนังสือพิมพ์ไหมจ๊ะพี่
สามร้อยอ่ะ
ขอบคุณครับเฮีย
เออ เออแป๊กเอ้ย ได้ปากกาอะไรวะเนี่ยดูสวยดีอะ
นี่ เพลงที่ผมแต่งเองครับครู
เออวางไว้เดี๋ยวครูดูให้แล้วนี่กับข้าวทำยังอ่ะหิวแล้ว
ยังครับ
รีบไปเลย
ครับครู
ไปเออ
อยู่ให้ถึงสองปีเถอะปากมันร้ายจะตาย
มึงทำกับข้าวอร่อยนี่หว่าแป๊ก หลงกินกับข้าวจืดชืดมานานไม่ได้เรื่อง
แม้ครูจะไม่ได้สอนผมก็ตาม แต่ทางใจ ครูได้สอนได้ช่วยผมแล้ว หวังว่าจะมีโอกาสได้กลับไปกราบขอบคุณครูในเร็ววัน รัก รักพงษ์
ใช่ครับ ลูกศิษย์ผมเอง
เห็นว่าไปทำกับครูสง่าทองทัศน์ อย่างสาวพิสิทธิ์เนี่ย ไปได้ดีกับทางสุนทราภรณ์ แล้วในแป๊กเนี่ยไปอยู่ไหนซะล่ะ
แมกไม้โบกใบพลิ้ว รื่นริ้วลมเริงรา เมื่อรักลอยลงมาแนบอุราสมดังไฟ
ขอบคุณมากนะที่วันนี้มาเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอก ไป เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเพื่อนมาสิ ฉันไม่ไปแล้ว ฉันขออยู่แต่งเพลงดีกว่า พวกเธอไปกันเถอะ คือเดี๋ยวฉันลืมน่ะ
จ้าพ่อคนเก่ง
แพ้จนสูญสิ้นสลายทำลายเราปน สุดทน
สุดทนเปรียบเปรย
เปรียบ
โอ้โหเฮีย ทันสมัยซะด้วยนะครับ
โอ้เพลงมันกำลังดังนะครับโอ้ถ้าว่าเกิดเร็วกว่านี้นาริกไม่ได้กินวัว
ช่างเลวทราม แพ้เกมชีวีสิ้นดีทุกอย่างแต่ก็ภูมิใจไม่จางที่จิตของเรามีเลวพ่ายตาม
ยู่บงลัก ปากกายี่ห้ออะไรวะเนี่ย
ยังยิ่งยงเป็นใจดวงงามแพ้ก็แพ้ชะตาสามดวงใจทรงความมั่นคง
เพลงมันเป็นดาว แต่ตัวมันยังเป็นดินอยู่เลย
พี่แป๊ก
จริงรัก พี่เตรียมเงินค่ายาแม่ไว้สามร้อยกับเงินค่ากินของน้องๆอีกหนึ่งร้อย พอไหม
พี่ พี่ แม่จากพวกเราไปแล้วพี่ แม่ไม่อยู่แล้วพี่ แม่ไม่อยู่กับพวกเราแล้วพี่
ไม่เป็นไรนะน้องพี่ แม่ไม่ได้จากพวกเราไปไหน แม่จะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนเสมอ ต่อจากนี้ไป พี่จะดูแลพวกเธอเอง ไม่ต้องร้องนะ